สวัสดีค่ะมาที่ร้านคุณต้นคลอง12นะคะ มีเครื่องดื่ม แล้วก็
ร้านเรามีอะไรบ้างคะ
มีเครื่องดื่มแล้วก็มีขนม มีของใช้นะคะ มีแก๊ส
ของใช้ มีแก๊สขายแล้วก็มีอะไรอีกคะ
เอกสาร
ถ่ายเอกสารด้วย
แรงงาน
รับแปลภาษาด้วยนะคะ แล้วมีอะไรอีกคะ น้ำมันด้วย
น้ำมัน
โซฮอล์ น้ำมันเบนซินดีเซลนะคะ
มีซิม
แล้วมีอะไรอีกขนม
แล้วก็ มีขนม มีมาม่า
นะคะ
นี่มี พวก
<laughs> เจ้าของร้านหนีไปแล้ว
อันนี้มีพวก
มีเครื่องมือช่างด้วยตะปู
มี
ข้อต่อนะคะ
น้ำมัน
เรียกได้ว่ามาร้านต้นคุณต้นคลอง12ได้ทุกอย่างครบนะคะ
ค่ะ
แล้วก็น้ำมันด้วยข้าวสาร
มีข้าวสารด้วยค่ะ
ค่ะข้าวสารด้วยนะ
มี
แล้วก็มีเด็กน้อยน่ารักน่ารักนะคะ เป็นแม่ค้าช่วยอะไรคุณพ่อคุณแม่มั้งคะแต่ละวันเนี่ยค่ะ
จะของค่ะ
จัดของแล้วก็อะไรอีกคะ
มี ของกินของ นี่ ยากันยุง
มียากันยุงนะคะ อันนี้เป็นช่วงเวลากลางวันก็เลย พอมีเวลาที่จะมาถ่ายคลิปนะคะ ถ้าเป็นช่วงเช้ากับช่วงเย็นค่อนข้างยุ่งนิดนึงนะคะ
จ้ามี
แนะนำใครจะมาถ่ายเอกสารแปลงานหรืออะไรที่ต้องใช้เวลาเยอะๆนะคะ มาช่วงกลางวันแบบนี้นะคะ แล้วก็เสาร์อาทิตย์ถ้าอยากเจอน้องเพลงตัวเล็กนะคะ มาเสาร์อาทิตย์นะคะทุกคน
มีน้ำด้วยนะคะ
ค่ะ บ๊ายบายทุกคนก่อนค่ะ
บ๊ายบายถ้ามาร้านนี้ได้ครบทุกอย่างค่ะ
จุ๊บๆก่อน ค่ะ โอ้โห น่ารัก บ๊ายบายกันเลยจุ๊บๆ